สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน เนื่องด้วยในสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด -19 ที่เราพบประสบกันอยู่ในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะในเขตตัวเมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีของเรา ยังไม่เบาบางลงเลย ดังนั้น นะครับทางวิทยาลัยนะครับจึงขออนุญาตนะครับในการปฏิบัติตามมาตรการการควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคระบาดดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและความสบายใจของท่านผู้ปกครองรวมถึงนักเรียนนักศึกษา ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีนะจึงขอดำเนินการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาในรูปแบบของออนไลน์ทางนี้การประชุมผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาเป็นการสร้างความให้เกิดความเข้าใจระหว่างสถานศึกษาและผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนนักศึกษาทั้งในด้านของการเรียนการปฏิบัติตนของบุตรหลานของท่านผู้ปกครองนะครับซึ่ง หลังจากที่ผมได้พูดจบไปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ปกครองก็คงจะได้พบกับในส่วนของรองผู้อำนวยการในฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องซึ่งในส่วนของรองผู้อำนวยการของวิทยาลัยเรานะครับจะมีผู้รับผิดชอบอยู่4ฝ่ายด้วยกันนะครับคือฝ่ายแรกก็คือฝ่ายบริหารทรัพยากรโดยท่านรองพานุพันธ์พันธนิตซึ่งท่านจะรับผิดชอบในส่วนของสภาพแวดล้อมต่างๆภายในวิทยาลัยตลอดจนในเรื่องของการเงินการบัญชีทะเบียนนะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของการอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับบุตรหลานของผู้ปกครองทุกท่าน หรือพูด กันง่ายๆนะครับว่าท่านรองพานุพันธ์เปรียบเสมือนกับเป็นพ่อบ้านของวิทยาลัยนะครับยิ่งในช่วงของการเกิดโรคระบาดโควิดที่ยังไม่เบาบางลงในขณะนี้นะครับท่านก็จะต้องเป็นผู้ที่ มีบทบาทสำคัญที่จะดูแลในเรื่องของความปลอดภัยการรักษาความสะอาดต่างๆภายในวิทยาลัยของเราในส่วนของฝ่ายที่2นะครับฝ่ายแผนงานและความร่วมมือโดยท่านรองสุภชัยนนทีละวิชยาซึ่งท่านจะเป็นผู้ที่จะดูแลในเรื่องของแผนงานเรื่องของงบประมาณต่างๆถ้าเปรียบเสมือน กับทางทหารนะครับก็เหมือนกับเป็นเสนาธิการนะครับที่จะคอยคิดในเรื่องของโครงการแผนการต่างๆที่จะ พัฒนาและขับเคลื่อนวิทยาลัยของเรานะครับฝ่ายที่3นะครับฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา โพลังนะครับในส่วนของฝ่ายนี้จะเป็นฝ่ายที่จะสร้างให้บุตรหลานของท่านเป็นคนดีคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมและก็สามารถที่จะอยู่ในสังคมนะครับหรือในสถานประกอบการได้อย่างมีความสุขนะครับซึ่งก็จะดูแลในเรื่องของงานกิจกรรมต่างๆนะครับงานครูที่ปรึกษา งานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษาซึ่งในช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงของสถานการณ์ของโรคระบาดโควิดนี้นะครับงานสวัสดิการเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยทีเดียวครับเพราะงานสวัสดิการจะดูแลบุตรหลานของท่านในเรื่องของ การพยาบาลโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับแล้วตลอดจนตอนนี้ทางวิทยาลัยนะครับโดย ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษากำลังในเรื่องของการจัดซื้อจัดหานะครับชุดตรวจ ATK นะครับมาให้บุตรหลานของท่านได้ทำการตรวจแล้วก็ ทำการที่จะดูว่าในส่วนของการป้องกันต่างๆนะครับที่จะให้ปลอดจากเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยจะทำอย่างไรนะครับตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียว และฝ่ายสุดท้ายนะครับก็คือฝ่ายวิชาการในส่วนของฝ่ายวิชาการโดยท่านรองณัฐวัฒน์ สิริเตชพัฒน์ซึ่งท่านจะดูแลในเรื่องของฝ่ายวิชาการฝ่ายวิชาการเป็นฝ่ายที่มีความสำคัญครับก็คือเป็นฝ่ายที่มีการจัดการเรียนการสอนนะครับในส่วนของสายวิชาชีพนะครับซึ่งในส่วนของวิทยาลัยของเรานะครับจะมีอยู่5ประเภทวิชาด้วยกัน นะครับรวมทั้งสิ้น13แผนกวิชานะครับซึ่ง5ประเภทวิชานี้นะครับก็ประกอบด้วยประเภทวิชาบริหารธุรกิจนะครับประเภทวิชาศิลปกรรมประเภทวิชาคหกรรม ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับซึ่งทั้ง5ประเภทวิชานี้นะครับเป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นนะครับก็อยากให้ท่านผู้ปกครองนะครับทุกท่านนะครับได้ติดตามนะครับแล้วก็ได้รับฟังข้อมูลต่างๆจากท่านรองฝ่ายต่างๆนะครับตลอดจนถึงงานที่เกี่ยวข้องซึ่งในวันนี้นะครับท่านผู้ปกครองก็คงจะได้รับฟังนะครับข้อมูลข่าวสารจากงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นงานปกครองงานทวิภาคีทวิภาคีคืออะไร มีส่วนสำคัญในการจัดการศึกษาวิชาชีพอย่างไรนะครับงานครูที่ปรึกษาหรืองานอื่นๆนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็อยากให้ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับได้ติดตามและก็รับฟังข้อมูลต่างๆจากทาง วิทยาลัยนะครับหลังจากที่ผมได้พูดจบไปแล้วสำหรับในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2564 นี้ ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีนะครับได้ทำการเปิดการจัดการศึกษานะครับแล้วก็จัดการเรียนการสอนนะครับมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นมาแต่การจัดการเรียนการสอนนี้ <coughs> นะครับ เป็นในรูปแบบของออนไลน์นะครับออนไลน์ 100% เลยทีเดียว พูดง่ายๆว่าทุกรายวิชานะครับจัดการเรียนการสอนออนไลน์ทั้งนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์นะครับจากโรคระบาดโควิด -19 ที่เราพบเห็นพบประสบกันอยู่ในปัจจุบันนี้ยังไม่เบาบางลงนะครับซึ่งอยากที่จะได้ขอนำเรียนนะครับให้ท่านผู้ปกครองทุกท่านได้ทราบนะครับว่าขณะนี้นะครับในส่วนของวิทยาลัยของเราได้ดำเนินการในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาด นะครับจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้นะครับไปหลายส่วนแล้วนะครับส่วนแรกนะครับก็คือในส่วนของการดูแลนะครับความปลอดภัยการรักษาความสะอาดภายในวิทยาลัยนะครับซึ่งผมก็ได้มอบหมายให้ท่านรองพานุพันธ์ซึ่งท่านได้ดูแลในส่วนของฝ่ายอาคารสถานที่นะครับทำความสะอาดส่วนของอาคารเรียนห้องเรียนห้องปฏิบัติการต่างๆโดยน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับซึ่งเราก็จะมีบุคลากรของเราเนี่ยไปดูแลนะครับทำความสะอาดทุกวันนะครับทุกวันนะครับซึ่งในส่วนของพื้นที่ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ5ไร่ ต่างๆนะครับ5ไร่กว่าๆนิดๆนะฮะซึ่งในส่วนของ5ไร่นี้เราจะพยายามดูแลทุกพื้นที่ให้ปลอดจากเชื้อไวรัสโควิดแล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังได้มอบหมายนะครับว่าให้ในส่วนของงานบุคลากรนะครับให้ดำเนินการประชาสัมพันธ์นะฮะในเรื่องของการ ให้คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาของเราทุกคนซึ่ง ของเรานะครับมีบุคลากรและก็ครูรวมกันทั้งสิ้นประมาณ121 คน นะครับตอนนี้ได้รับวัคซีนไปแล้วนะครับรวมทั้งสิ้น2เข็มเนี่ยนะครับ9ร้อยละ 98% เลยทีเดียวนะครับถือว่าเกือบครบแล้วนะฮะเกือบครบแล้วถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ปกครองนะครับทุกท่านแล้วก็นอกจากนั้นนะครับในส่วนของนักเรียนนักศึกษานะครับจากคราวที่แล้วที่ผมได้ดำเนินการประชุม นะครับท่านผู้ปกครองไปครั้งหนึ่งแล้วก็คือเป็นการประชุมในเรื่องของการสร้างความเข้าใจในการรับวัคซีนให้กับนักเรียนนักศึกษาหรือบุตรหลานของท่านนะครับครั้ง เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับซึ่งขณะนี้นะครับอยากที่จะรายงานให้กับท่านผู้ปกครองได้รับทราบนะครับว่าขณะนี้นักเรียนนักศึกษาของเราได้รับวัคซีนไปแล้วนะครับคิดเป็นร้อยละ 83% นะครับ 83% ยังเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็จะครบอยากที่จะเชิญชวนนะครับให้ท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็บุตรหลานของท่านนักเรียนนักศึกษาได้รับวัคซีนกันทุกคนนะครับเพราะว่าการได้รับวัคซีนนี้ถือว่าเป็นการป้องกันนะครับ อันตรายที่จะเกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสโควิดนี้นะครับถ้าเราไม่ได้รับวัคซีนแล้วนะครับเราก็จะมีโอกาสเสี่ยงนะครับที่จะเกิดอันตรายนะครับจากเชื้อไวรัสโควิดนี้นะครับในส่วนของนักเรียนนักศึกษานะครับที่ผมได้นำเรียนแจ้งไปนะครับร้อยละ 83% ที่ได้รับวัคซีนไปแล้วนะครับซึ่งก็แบ่งเป็นในส่วนของปวช ปวส นะครับร้อยละ 82 นะครับ 82% สำหรับในส่วนของนักศึกษาปริญญาตรีนะครับซึ่งในส่วนของวิทยาลัยของเรามีการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีด้วยใน3สาขาวิชา นั่นก็คือสาขาวิชาการบัญชีนะครับ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ ทั้ง 3 สาขานักเรียนนักศึกษาของเรานะครับได้รับวัคซีนไปแล้วถึงร้อยละ 96% เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้นะครับในส่วนของวิทยาลัยของเรานะครับได้มีการจัดเตรียมในการเป็นการเบื้องต้นนะครับในส่วนของแผนเผชิญเหตุในส่วนของโรคระบาดและแผนรองรับนะฮะที่ในการป้องกัน นะครับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้นะฮะซึ่งในส่วนต่อช่วงแรกนะครับนะฮะทางวิทยาลัยได้ทำการจัดเตรียมในส่วนของชุดตรวจ ATK ซึ่งจะทำการตรวจคุณครูและก็บุคลากรของวิทยาลัยทุกคนนะครับนะพูดง่ายว่าจะต้องทำการตรวจ 100% แล้ว ก็จะทำการสุ่มตรวจเป็นระยะระยะ นะครับแล้วก็ในส่วนของนักเรียนนักศึกษานะครับทางวิทยาลัยโดยงานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษาของ ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะครับก็ได้ทำแผนรองรับเอาไว้นะครับนั่นก็คือจะทำการตรวจสุขภาพให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับโดยทำการตรวจ ATK ให้นักเรียนนักศึกษาทุกคน นะครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนด้วยแล้วก็นอกจากนั้นก็จะได้เตรียมในส่วนของชุดตรวจ ATK ส่วนหนึ่ง เพื่อทำการสุ่มตรวจนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีนะครับซึ่งจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับภายในเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็ซึ่งก็คาดว่า ในเดือนธันวาคมนี้แหละครับทางวิทยาลัยคงจะได้ทำการเปิดการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ onsite แต่ onsite นี้เป็นลักษณะ onsite แบบผสมผสานนะครับคงไม่เป็นการ onsite 100% คือให้นักเรียนนักศึกษาทั้งหมด มา ที่วิทยาลัยนะครับคงจะเป็นในรูปแบบของการแบ่งกลุ่มนะครับเป็นกลุ่ม A และกลุ่ม B เป็น2กลุ่มนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการลดจำนวนนักเรียนนักศึกษาในแต่ละชั้นเรียนนะครับไม่ให้มานะครับเป็นจำนวนมากๆนะครับดังนั้น ในส่วนของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีนะครับได้กำหนดมาตรการต่างๆนะครับในระหว่างที่นักเรียนนักศึกษาเข้ามาในวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจวัดอุณหภูมินะครับบริการเจลล้างมือนะครับแล้วก็ในส่วนของทุกชั้นห้องเรียนทุกห้องปฏิบัติการนะครับที่สถานที่ที่เด็กได้ฝึกปฏิบัติงานต่างๆเนี่ยนะครับทางวิทยาลัยได้เตรียมในส่วนของเจลล้างมือและทุกๆสถานที่นะครับในวิทยาลัยของเราก็จะมีอ่างล้างมือให้กับนักเรียนนักศึกษาแต่อย่าลืมนะครับเมื่อนักเรียนนักศึกษาเข้ามาในวิทยาลัยแล้วจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเว้นระยะห่างหรือการสวมแมสนะครับสำหรับในส่วนของ นักเรียนนักศึกษา ที่ไปฝึกงานฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ซึ่งก็ได้ไปปฏิบัติ นะครับการฝึกอาชีพหรือฝึกงานกันนะครับตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกาเป็นต้นไปมาแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับปฏิบัติ ตามมาตรการนะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับในเรื่องของการป้องกันนะครับการแพร่ระบาดนะฮะของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะฮะถ้ายังไงก็อยากจะฝากถึงนักเรียนนักศึกษาที่ไปฝึกงานหรือฝึกอาชีพในสถานประกอบการต่างๆนะครับขอให้ประสานกับคุณครูนิเทศนะครับของแต่ละสาขาวิชานะครับอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อให้คุณครูนิเทศหรือครูที่ปรึกษานะครับ ได้ทำการติดตามนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็ในส่วนของผมนะครับก็จะทำการติดตามนะครับจากคุณครูที่ปรึกษาแล้วก็ทำการแก้ไขปัญหานะฮะต่อไปนะครับซึ่งในส่วนของช่วงนี้นะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนให้กับท่านผู้ปกครองได้รับทราบแล้วนะครับว่า เมื่อเราทำการเปิดออนไซต์นะครับอย่าลืมนะครับออนไซต์ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีนะครับจะเป็นรูปแบบผสมผสานนะครับเป็นการแบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่ม A กลุ่ม B นะครับโดยกลุ่ม A นะครับก็จะมาเรียนที่วิทยาลัยสลับกับกลุ่ม B นะครับโดยกลุ่ม B นี้นะฮะก็จะเรียนในรูปแบบของออนไลน์นะครับอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ที่พักของนักเรียนนักศึกษาเองนะครับแล้วก็สลับกันมาวิทยาลัยตรงนี้อย่างที่ผมบอกนำเรียนท่านผู้ปกครองไปครับว่า เป็นการลดจำนวนนะครับลดจำนวนของผู้ที่จะมาในวิทยาลัยนะครับถ้าเกิดมาเป็นจำนวนมากๆแล้วโอกาสที่จะมีการแพร่เชื้อเนี่ยก็จะมีสูงแต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของวิทยาลัยก็เตรียมแผนรองรับแผนเผชิญเหตุต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้บุตรหลานของท่านนะครับนะฮะ ติดเชื้อนะครับหรือเป็นการป้องกันไม่ให้บุตรหลานของท่านเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะ ไปสัมผัสนะครับกับเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับทางวิทยาลัย ก็จะเตรียมในส่วนของแผนพวกนี้เอาไว้แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็อยากให้ท่านผู้ปกครอง นะครับได้แจ้งให้กับนักเรียนนักศึกษาบุตรหลานของท่านด้วยนะครับว่า ในการปฏิบัติตนในปัจจุบันนะครับเราจะต้องปฏิบัติตนในรูปแบบของ New Normal และนะครับต้องเปลี่ยนรูปแบบใหม่ นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวมแมสนะครับการสวมแมสนี่ต้องสวมอยู่ตลอดเวลานะครับอย่าให้บุตรหลานของท่านนะครับ นำแมสออกจากใบหน้านะครับเวลาสวมก็ต้องสวมให้ถูกต้องด้วยโดยทำการคลุมทั้งจมูกแล้วก็ของปากให้ครอบคลุมทั้งใบหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของการล้างมือนะครับการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็เตรียมแอลกอฮอล์ขวดเล็กๆเอาไว้นะครับเพื่อทำการฉีดพ่นเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ นะฮะคาดว่านะครับอย่างที่ผมนำเรียนแล้วนะฮะในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์แบบผสมผสานนะครับน่าจะ สามารถจัดได้นะครับตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับช่วงนี้นะครับนะฮะเชื้อ ไวรัสโควิด -19 นะครับยัง มีการแพร่ระบาดแล้วก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิต สูงขึ้นในแต่ละวันนะครับโดยเฉพาะในสายพันธุ์เดลต้านะครับแล้วก็มีสายพันธุ์อื่นๆเข้ามานะครับมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับดังนั้นนะครับก็อยากที่จะขอให้ท่านผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับตระหนักในความสำคัญแล้วก็ตระหนักถึงมาตรการนะครับต่างๆนะครับที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้กำหนดเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นมาตรการในเรื่องของการ เว้นระยะห่างการสวมหน้ากากอนามัยนะครับซึ่งก็อยากให้ปฏิบัติให้เป็นปกติในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็กรณีถ้าเกิดเข้ามาติดต่อนะครับในวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะไปติดต่อในส่วนของ งานบริการต่างๆหรือมาพบมาปะคุณครูที่ปรึกษาหรือคุณครูประจำวิชาจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการนะครับอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะครับในส่วนของงานครูที่ปรึกษาซึ่ง อีกสักครู่นะครับท่านรองวันธนารองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ก็คงจะมานะครับได้แจ้งให้ท่านได้ทราบนั่นก็คือในเรื่องของระบบการดูแล ผู้เรียนนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการ ประเมินพฤติกรรมนักเรียนนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนที่จะทำการแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในส่วนของนักเรียนนักศึกษาหรือบุตรหลานของท่านได้ในอนาคตดังนั้นนะครับเดี๋ยวจะมีแบบประเมินในส่วนของประเมินพฤติกรรมนักเรียนนักศึกษาให้ท่านผู้ปกครองนะครับได้ทำการประเมินด้วยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับดังนั้นนะครับในนามของ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับท่านผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนนักศึกษาและก็ผู้เกี่ยวข้อง ทุกท่านนะครับขอให้ผ่านวิกฤตการณ์นะครับในเรื่องของ ภัยจากโรคระบาดโควิด -19 นี้ไปด้วยกันครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ